สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับวันนี้ผมมานะครับ รีวิวนะครับการถอนเงินนะครับ เป็นแอปนะครับ KOSANA นั่นเองชื่อแอป KOSANA ครับหรือว่า ดูโฆษณานั่นเองนะฮะที่เคยแนะนำเพื่อนๆไปนะครับก็ นี่นะครับมีอยู่ 70,510ไม่ใช่ดิ 75,774 เหรียญนะครับก็ดูตรงไหนครับดูตรงนี้นะฮะนี่ฮะ นะครับวันนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับต้องดูก่อนนะครับ วิธีการสมัครเนี่ยเขา สามารถโหลดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้คลิปหรือว่าเพื่อนจะไปโหลดที่ Play Store ได้ก็ได้นะครับ ก็ตอนสมัครเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่เบอร์เพื่อนๆนะครับต้องการสมัครนะฮะ ด้วยนะครับ เบอร์แม่ข่ายเนี่ยก็ใส่เบอร์ใครก็ได้นะครับถ้าใครใส่เบอร์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างนะครับ โอเคนะฮะ แม่ข่ายเนี่ยเมื่อเราใส่เนี่ย เราจะได้ อยู่สายงานเดียวกันนะครับอย่างผมก็จะมี40 คนนะครับผมจะดูแลนะครับผมก็จะมีกลุ่มให้ด้วยนะครับผมมาเงินเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสีย นะครับเข้าไปที่คำว่าถอนเงินครับตรงนี้นะฮะถอนขั้นต่ำ1เหรียญนะครับคือดู หนึ่งเนี่ยจะดูได้100นะครับ นี้โปรโมชั่นนะครับไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณ500นะครับดูได้500นะครับ10 วันนะครับได้แล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมสามารถถอนได้775 บาทนะ เป็นเข้า wallet เลยนะครับ มีค่าธรรมเนียมนะเพราะว่าเป็น wallet นะกดลงไปเลยนะ จากนั้นกดยันครับตรงนี้ครับ ถอนเสร็จเลยนะเลย นะครับก็ รอดำเนินการ48 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวได้แล้วผมจะมาตัดต่อลงให้ดูนะฮะ ก็แค่นี้เองนะครับ ได้ครับจากนั้นเหรียญเราก็จะหายหมดแล้วเหลือ70นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะดูใหม่นะครับ เพื่อนๆที่ สมัครแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาเชิญสายงานเนี่ยหรือว่าเชิญเพื่อนมาเนี่ยนะให้เขากรอกเบอร์คือแม่ข่ายเรานะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญจากเพื่อนๆด้วยนะฮะ ทุกคืนนะครับมีข้อแม้เพื่อนต้องกดอย่างน้อย40เหรียญนะครับผมโอเคครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ รอนะครับรออย่างเดียวโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผ่านไปประมาณ1วันทำการนะครับทาง KOSANA นะฮะนี่ครับ KOSANA ได้ส่งเงินมาให้ผมเลยนะครับจำนวน757 บาทนะครับเข้าใน True Wallet นั่นเองนะครับก็ข้อความนี้ก็เป็นข้อความของ True Wallet นะฮะ ไปดูกันเลยนะฮะ ก็ Wallet เนี่ยเราจะเห็นว่า รับเงินแล้วนะครับนี่ฮะ ก็ชื่อจาก KOSANA นะครับจาก KOSANA นะครับ ก็เรียบร้อยครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับการถอนเงินจากแอปพลิเคชันดูโฆษณาที่ชื่อว่า KOSANA นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคนไหนสนใจเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะครับได้ลิงก์ผมได้เลยนะครับหรือว่าจะ search ว่า KOSANA ก็ได้นะครับ ตอนสมัครเนี่ยก็เพื่อนกรอกที่สมัครให้เรียบร้อยนะครับแล้วส่วนเบอร์แม่ข่ายเนี่ยเพื่อนๆสามารถนำเบอร์แม่ข่ายที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี้ยใช้งานได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมนะครับและไงก็ฝาก Subscribe นะครับ แนวด้วยนะครับรวมถึงกดไลค์นะครับคลิปก็ตอนนี้เรามีเพจแล้วนะครับ อินดี้ ชาแนล นะครับไปติดตามกันได้นะครับผมครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ